สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ พบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ เก้าสิบเอ็ด ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด แปดสิบหก ราย เป็นการติดเชื้อจากนอกพื้นที่ ห้า ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อย ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดสิบหก ราย และวันนี้ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านจำนวน แปดร้อยแปดสิบหก ราย ทั้งหมดเป็นผู้ที่ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการ ส่วนที่กักตัวในชุมชน หรือ Community Isolation มีจำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย โดยที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี ได้นำเสนอมาตรการด้านสาธารณสุขและคำแนะนำประชาชนหลังกระทรวงสาธารณสุข ยกระดับการเตือนภัยโรคโควิด สิบเก้า เป็นระดับ สี่ โดยขอความร่วมมือประชาชนงดเข้าสถานที่ งดร่วมกิจกรรมสังสรรค์ดื่มกิน ชะลอการเดินทางหากไม่จำเป็น ผู้ที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดให้เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเองที่บ้าน สิบสี่ วัน หรือ Work from Home ตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์ และขอความร่วมมือประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหรือศูนย์บริการฉีดวัคซีนใกล้บ้าน